ที่เกียร์เอารถมากลับมาบ้านก็ก็ได้
สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับพ่อเพลงอีกแล้ว
ไม่ว่าเขา เขาเชื่อใจว่า
เราจะ
แหมเป็น
พี่น้องกันเขาให้เพราะว่า
มา ทำคลิปโหมดครีเอทีฟสิบวันจะไม่เอาชีวิตรอดเนาะเพราะมันยากเพราะมันต้องหาคนแกะอะนะ
เพราะว่าเขาเป็นพี่น้อง ถ้าถ้าบ่เป็นพี่น้องนะ ไปขายที่อื่นได้รวยกว่านี้
ช่องเราจะไม่ค่อยมีแบบเอาชีวิต
เขาขายคนอื่นอีก
เออเขาขายคนอื่นได้ตังค์หลายกว่านี้อีก
รอดเนาะ ก็จะมีแบบแต่โหมดครีเอทีฟ
พี่น้อง
พอด
ครีเอทีฟีอะ
พี่เปาบอกอย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งขายเดี๋ยวต้อยมันมานี่ต้อยบอก
โอเคสิบวันนะคะ เปิดมาวันที่ศูนย์
น้องน้องอยากจะได้
เกิดในไบโอมอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห
นี่ ไม่รู้คือกัน
บ่ฮู้แล้วก็จมบ่ฮู้
โอเค
เที่ยวบอก
แต่ว่าโยนของทิ้งแป๊บ
ถึงแกว่าต้องบนนะเว้ย
เอ อจม
โยนของทิ้งให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะ
เอา
สร้างบ้านกัน
ซื้อรถให้แล้วเรื่องเนี้ย
อยากปลูกชูการ์เคนมากแต่ไม่รู้มันคืออะไร ก็คือไผ่มั้งไม่รู้เห็นคนเขาเรียกกันเยอะ แล้วทำไมยังอยู่ที่เดิมเลยอ่ะ
เดี๋ยวเช็คเครื่องเช็ค
อื
กินเหล้าปีใหม่เขายังแซวนี่หนูเนี่ยเจ้ามันหลังรักนะต้อยนะ
มได้ว่า ก็ เคลียร์ ที่
หลักตี้มาฮักหนูเรื่องไหนหนูฮักกินเหล้าทุกมื้อ
อืม สร้างบ้านกลางน้ำเนาะ โอเค
ใส่
จะสร้างบ้านด้วยหินนะคะ นะคะ
บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่า
นะคะ
กินสองสามแล้ว มันต้อง
นะคะอ๋อหาวัสดุที่เป็น
มึงหนูวังดี มึงนี่เหรอ
ไอตอนไอตอนไอตอนปีใหม่ไปอ่ะ
หินแป๊บนึงนะคะ ชิฟ
เขาก็
สแลบหิน
เขาจะ
จมแซวอย่างเลย
ที่ที่ไปว่าที่ไปกินเหล้ามา
ทำแบบเป็นทางเดิน
ที่ไปกินเหล้ามาแล้ว
ประมาณนิดหน่อย
แต่เออเรื่องตักโอทีอะไรเงี้ย
แบบนี้
แต่มีเงิน
อืม
มีเงินแต่เมื่อกี้เขาไม่ทำอะไรอยู่
วัน แรกผ่านไป
เก็บ
ยังไม่ผ่านไปยังไม่กลางคืนนะ
ไอ้นั่นมากิน
เขามาแซวหนู
คะ
ไอ้ป้ามากินไอ้ป้ามากินเนี่ย
โอเคสักประมาณนี้ก็เอาบล็อกหิน
แล้วก็มึงหนูดี
เออเขามาแซวหนูโอ้
หยาบมาต่อหินหยาบจะชอบใช้หินหยาบมันแบบ
ฮักตี้บ่ฮักหนูเรื่องไหนอ่ะฮักกินเหล้าทุกมื้อ
ไม่ใช่ว่าฮะโอเค
เออเขาก็เว่ากวนตีนเขาเขาแซวเขาก็
บ่แม่น บ่แม่นกินเหล้าจะจะหวัง
เออ หนึ่ง สอง
บอกให้
เออ
เราก็มีความคิดเราไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่คนไม่มีความคิด
สาม
เราไม่ใช่วัว
สี่ห้าหก
ไม่ใช่ควาย
เจ็ด
อันไหนถูกก็ถูกอันไหน
หนึ่งสอง
ดี
ไม่เกี่ยว
สามสี่
แน่นอน
คนรักกันรักกันที่
ห้าหกเจ็ด
แต่ที่คุยว่าว่าไอ้
นิสัย
โอเค
พี่อาให้ขายรถ
หนึ่งสอง สาม
นี่แหละยั่วจริงๆลูกคำเดียวพอ
ห้า หกเจ็ด
อย่าอย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า
หนึ่งสอง
เลิกลงหนวดแล้ว
สามสี่
เพราะว่า
ห้าหก
มีแล้ว
เออ
เจ็ด
แต่เรื่อง
เออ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 
ฮะทำไมบ้านเรามันแค่เนี้ยไม่ได้ไม่ได้
เออที่ว่าน่ะที่ว่าฟังแล้วตอนนั้นบอกที่ที่ยั่ว
แก้ไข
ผมพูดว่า
ฝั่งนี้ต้องมีเจ็ดบล็อกด้วย
แต่ก็ก็ขายก็เขาเขาขายก็ได้
อืม ใช้มือเปล่าทุบ ปลาปลาปะกะ
ใช่ ถูกต้อง อืม
คือคุยเอออย่างนี้ เหตุผล
เขาเฮ็ดรถนั่น
อ่ะ
เออสร้างหัวไว้
หนึ่งสอง
คือบ่อยากให้พี่น้องทะเลาะ
พี่อาก็
สาม
มีปัญหาคือบอกเหตุผลให้ฟังว่าเออ
สี่ห้าหกเจ็ด
เป็น อย่าไป
ต้องมองมุมใหม่ให้
หนึ่ง
เออ
สบายใจ
สองสาม
อย่ามาโกรธเรื่อง
สี่
กันกันเอง
ห้าหก
ไม่ไม่ไม่อันนี้
เจ็ด
ถ้ามองมุมใหม่ให้สบายใจนะ
หนึ่งสอง สี่ห้าหก
จะมองมุมที่หนูถามเนี่ยต้อยว่า
โอเคเรียบร้อยนะคะทุกคน
ขายไปได้กี่บาท ได้เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ผ่านมากี่ปี
วันที่หนึ่ง
ห้าปีเจ็ดปี
อันนี้วันที่ศูนย์ไม่ใช่วันที่หนึ่งสิคะ
เพิ่มอีกสองหมื่นกูได้รถ กูได้รถแล้วเหมือนกันดีกว่าเก่าด้วย
วันที่ศูนย์นะคะ
ใหม่กว่าเก่า
เดี๋ยวเราจะต้องทำการ
ดีขึ้นมา
อ่า
สร้างบ้านก่อน
ก็ น้ำมันก็ไม่ต้องไปเติมแล้วน้ำมัน
ไม่
อ่าเออได้รถดีเอออย่างน้อย
ในแบบ ช่องของเราก็จะแบบไม่ค่อยเอาชีวิตรอดอะนะ
คิดให้สบายใจมันคิดได้
อืม
คิดให้มัน
ทุกคน
ถ้าหนูจะคิดว่า
แย่มันก็คิดได้
ไอ้
แต่คิดให้สบายใจได้เกิดมาเป็นคนอย่าทุกข์ดิ
ก็จะให้เขาคิดแล้วก็เปลี่ยนหรือเปล่า
อืม อ่ะใช่
อ่า
ไม่
ถึงให้
อย่าลืมนะ
วันที่ศูนย์อยู่
พี่น้องนี่ ให้เขาคิดแล้วก็เปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่ได้
โมเมนต์
ไม่ไม่ได้
จะหาว่า
อืม
บอกแล้ว
จะหาว่าพวกเขาขายนะต้อย
เดี๋ยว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 
อยากเอาชีวิตรอด
ไอ้
ได้
ร้อยวัน
อะไร
เออได้บอก
เฮ้ยหมดครีเอทีฟร้อยวัน
นะ
โบแมนนะต้อยบอกคิดไงบอกคิดไง
สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย
เดี๋ยว
แปดร้อยเก้าร้อย
อย่าลืมนะ
สิบร้อย <laughs> ไม่มี
เดี๋ยวผมเล็กมันอาจจะ
แบบ อยากเอาชีวิตรอด
ตอนนั้นมันกำลังมีเมียน้อยอยู่
ไม่ใช่เอาชีวิตรอดสิโหมดครีเอทีฟหลายๆวันนะ
มันอาจจะ มันก็อาจจะเงิน
แต่ว่าแบบมันก็จะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงใช่ไหม
อาจจะมาเอาเงินพี่อา แต่พี่อาไม่ให้
นั่นแหละคือปัญหา
เฮ้ยนี่เป็นความที่เดาไงนี่นี่นี่เหมือนกันเรื่องที่เดา
เออ
พี่อาบอกเฮ้ยเอารถก่อนเอารถก่อนไปมันได้ดอกได้กำไร
โอเค เราก็จะต้องวางบล็อกต่อไป
เขาคือนี่เป็นความที่เดาเฉย
บอกว่ามือว่าน่าเกี่ยวว่าน่าเกี่ยว
นู่นไง sugar cane เสกสรร
อันนึงแล้วก็หนึ่งประเด็นสองคืออาจจะไปติด
กุนันตังกายกัมมาตากูเรลาวะ
ติดที่เขาเฮ็ดไอ้นี่ เฮ็ดแล้วเขาสู้
เดมิซาลา
เออว่าน่าเกี่ยวสังหัว
เลมิสตาเวสตาเวสตาเว
แล้วกัน
นี่
ตาลิจิตา
ใหญ่มา
อันนี้เป็นความที่
วิจาเต
เป็นความที่เว้ากัน
อาสิกายโก
นั่งกินเหล้าเขาไปช่วยยกให้
โกโม
เออฟันหัว
ปันหัวหรือเปล่า
ไม่ใช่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 
เอ้ย
อืม
ถ้าว่าคำเนี่ย
มันมีความคิดมันมี
บอแมน
เออถ้าว่าเขาเนี่ย
มันมีมันมีความคิด
มันโมเมนว่า
อืม
ถ้าได้ยินเขาหูนะบอก
ทำแบบนี้นะคะทุกคน
มันโมเมนว่านะต้อยบ่คิด
เราจะสร้างเหมือนปราสาท
แต่ว่ามันมันสามารถคิดได้
ถ้าได้ยินเขาหูนะเออมานั่งกิน
แต่ว่าเราจะทำแบบ
คิดได้
เออโอเค
เป็น ที่หั่นคือต้องเป็นบล็อกกระจก
มันสามารถคิดได้ ซึ่งถ้าใครคิด
เนาะ
แต่มาว่าให้หนูฟังหนูก็ด่า
เขาถามว่า
ถ้าได้ยินเขาหู
มันมีคำถามถามอีกว่า แต่ต้อยว่าอย่างมั้ง
อืม
นั่งเรา
ซามิซามิซามา
เห็นเรื่องห้างเขาก็ดีเขาว่าว่าได้ว่าอย่างนี้
เต ลิซา มิซามิซา
ว่าถามหนูหนูว่าให้ฟังเหมือนอะบ่สนใจ
มิเจดา
ว่าหนูฟังมา
มิซาเต
เอาแต่เรื่องรถอย่างเดียว
นี่
เขาบ่เขาบ่เขาบ่รู้เรื่องคิดเรื่องรถแค่นั้นเอง
ก็เอาอีกบล็อกหนึ่ง พอนะคะ
เออหนูฟังมา
แต่แต่บางทีแต่เขาบอกเองดีกว่า
เราจะทำกระจกสองอัน
เออแม่น
สองบล็อก
ถ้าคนถ้าคนบ่ฮ้อนโตอะเป็นอย่างต้องมาสนใจว่า
ชึบ วันที่หนึ่งศูนย์ ไม่นับวันที่หนึ่งนะวันเนี้ย
น้าต้อยจะทำอะไรยังไง
เอ๊ะ
เขาบ่ได้ไล่
บ่เป็นไร
เออ ต้องมาสนใจ ว่าใครทำอะไรยังไง
เคยจะจะฮื้อน้องนี่ใช่ไหม
คือก็บอกบอกไปแล้วว่า
เฮ้ย
เออบล็อกเดียวพอทุกคน
เคยบอกนะที่ เดี๋ยวเคยบอกนะที่บอก
แบบพอปิดแล้วใช่ไหมมันจะเป็นแบบเนี้ย
ไอ้ต้อยไปอย่างกับพวกหนูเอา
บล็อกเดียวอะนะ
มึงไปซื้อของมาขายของมารถกูต้องรถกูต้องเสียไปพันนึงอะ
อืม
มันถูกวะ
ชิฟชิฟ
อย่าเดี๋ยวคิดด้วยไปบอกบ้าน
อันนี้มันจะมา
ยายคำผา มึงลองคิดคิดดีๆ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่
เราก็คือบอกว่า
บอล อืม ก็ต่อไป
งานงานบ้านเนี้ย
ต้องว่าเอา
ยาวๆนะคะ
ปันหัว
เอาเอาที่เฮ็ดเฮ็ดขายของ
ก็จะมีบางอันที่แบบเผลอวางไปด้วยอะนะ
ที่เขารถจอด มันก็เฮ็ดบ่ได้
ก็เป็นคำคนนะเขา
ถ้าเราเห็น
ขาย
จะว่า
ก็จะแบบ
ของอ่ะ
บ้านเนี่ยปันหัว
เคยบอกนะขายของอะชอบ
มีแอบท็อปเนาะ
นี่เคยบอกนี่นี่เคยบอกไปนะฟังบอกขายของอะกูก็ชอบบอก
แม่น
ชอบโอ้อยากได้มีตังค์เขาก็อยากให้คนอื่นมีตังค์
น้าต้อยจำได้
แต่อย่ามาเดือดร้อนให้เขา
แล้วเขาจำได้ไหมล่ะ
อืม
เขาไม่จำ
โอเคเรียบร้อย
มึงเป็นระดับผู้ใหญ่
นี่บ้านเรานะ
เป็นผู้ใหญ่มึงต้องมีความจำเฉลียว
ความหมายคือว่าไอ้
อย่างที่สองก็จะต้องเป็นประตูแบบนี
อย่าไปทำเป็นทำตัวเห็นแก่ตัวดิ้
อ่า เหมือนบ้านวิลเลจเจอร์ไหม
แล้วมันเป็นไหมล่ะ
ไม่รู้
ทุกคน มี เหมือนบ้านวิลเลจเจอร์มี
เหมือนเหมือนว่าจะเอาห้องเนี่ยเฮ็ด
จะทำชั้นสองด้วยดีไหมอ่ะ
ถ้ามีรถจอดมันก็
ไม่ต้องหรอกเนาะ อืม
อย่างงั้น
แล้วก็ทำการปิด
ถ้าคน จริงๆรถมันบ่มันมันเกะกะหรอก
ท้ายด้วย สแลบนะคะบนหลังคา
มันเกะกะตู้โน่นตู้นี่ตู้นี่แล้วก็มายั่วที่นี่มายั่วน้อย
กระ นาโมกลิง อันนี้จะใช้สแลบแบบนี้นะ
ที่ว่าพี่แจ๊คบอกเนี่ยเคยเอาตู้นี่มา
อันนี้อันนี้หนูหู้อันนี้หนูหู้อันนี้หนูเคยได้ยิน
ตั้งที่ ที่ที่ที่
ที่นาตีเคยไปยืมมา
เจ๊หมู เราบอกพี่แจ๊ค
ถามว่า
โอเค
เจ๊หมูพี่เจ๊หมูเอา
นี่นี่นี่
วางสแลบ
ไม่ได้นะ
ถามว่า
ป้าย
เอาเอาเอานี่มาทำไม่ได้นะ
วางสแลบวางสแลบวางสแลบ
กลางเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
วางสแลบยาวๆค่ะ
เป็นอย่างเป็นอย่างต้องเอาคืนอย่าง
ไม่นอนนะ
เนี่ยเคยเคยได้ยินมา
นะ นี้ก็ต้องก็ต้อง
พี่เจ๊เราว่าฟังว่าเออเขาก็เลิกยั่วขึ้นไปนิดนึง
บริชีท่า
มันเป็นเป็นแม่ไม้คือกันคือคือเอ่อ
อืม
มาตรงนี้อะไร
มึงต้องคอยส่งเสริมกันติ มึงจะมาขัดขากันดิ
แล้ว แล้วทุกมือเต่าเฮ็ดไงเต่าเฮ็ดได้เสียเสียมาแล้ว
อืม
เฮ้ยข่าวที่เธอแล้วเตาเนี้ยหนึ่งซ่อม
shift
แป๊บเดียว
shift
โอ้สองได้
อืม
แต่คือมันเสียไปแล้วคือ
แบบแม่วางส
มันเสียแล้ว
เขาเขาเขาหาว่า
แลบวางสแลบ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะเพราะมัน
มึงมึงไปหาซื้ออะไรมึง
หาที่เสียว่าใส่คนเดียว
สิบวัน
เขามาเอามาเฮ็ด
เออ
หน่อยนี้เนาะอาจจะเร็วไป
ของส่วนตัว เออ
ใช่
สักหน่อยอ่ะนะคน
ก็เลยก็เลยยั่วขึ้นไปตีนึงคือพอเชียงมาฟังก็เลยยั่วขึ้นไปตีนิดนึงอย่าง
สำหรับทุกคน ก็นะ อันนี้ก็จะแบบ
ตู้เนี่ยทั้งตู้มีตังค์ซื้อเหล็กกับหนูเฮ็ดได้หมดเลย
บล็อกกระจกเลย
ง่ายมาก เฮ็ดดีกว่านี้ก็ได้
ไม่รอเลยบ้าง
แล้ว
สเตย์
แล้วว่าให้รถคนเฮ็ดให้คนใส่มึงบอกไปใส่ของคนอื่น
ต้องตั้งแก้ไว้หาส้นตีน
Shift shift
ในบ้านกู
เออไม่
ในบ้านกู
shift
เป็นไร
shift
เออนั่นที่ยั่วขึ้นไป
shift shift shift
ถามว่าเอามันเอาอย่าง ออกกระทง
shift
เออ
อันนั้นเฮ็ดงานได้
เมื่อก่อนเมื่อ
อืม
ไอ้ไอ้
ก่อนเมื่อก่อนเขาอบเฮ็ดกระทง
ทง
บ่ฮู้นี่เฮ็ดงาน
แต่เดี๋ยวนี้
อืม
ได้ติ๋ว
เขาบอกเฮ็ดแต่กระทงขนมปังเขาเฮ็ดขนม
นี่ได้แล้วได้แล้วถ้าทาสีก็
คนเชื่อ สองสามปีอะ
เหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็เอาตู้มา มีตู้ไม่เป็นอบขนม
มันมันมันเลือกได้ตามกองทุนนะ
โอเค ได้เวลาตกแต่งบ้านนะคะ
ไอ้กองทุนหมู่บ้านกองทุนกองทุนหมู่บ้านแม่บ้าน
ก็จะต้องแบบว่า
อะไรจะบอกหาวิธีอะไรก็เลยเอามันถ้ามีงบประมาณมาจะได้มี
อย่างเงี้ย เออ
เดี๋ยว
แงะนิดหนึ่ง
อันที่เอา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 ตู้มาเนี่ยได้คือตู้ยายติ๋ว เออ เอามีแม่บ้านทำขนม
เออ
เออ
อ๋อ
เออเอาตู้มามีแม่บ้านทำขนมขนมนู่นขนม
อ๋อ
อืม
นี่ได้เออ
โอเคแล้วก็จะต้องในโต๊ะ
โอ้เขาก็ได้เอา
เอออย่างนี้
เอ็นชาร์จของนะคะ
เจ๊ติวไปโต
อ้างอิง
เธอ
เออ
เออเป็นทุนเป็นทุน
เอาตู้มา
อืม
อ๋อ
อย่างนี้
เชฟ
เพราะจริงๆอะตัวเธออะ
เอา ไว้ตรงนี้ดีกว่าไหม
คือ ถ้าหู้เข้าใจต้องเข้าใจแต่จะมันจะมี
ไม่เอาดีกว่าแบบนี้แหละ
มีเงินมันแงบแงบมันมันนิดนึงเออ
สวยรอดมาก
ซื้อตู้เอาสองหมื่น
โอเคตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ด้วย
ไอ้มันเบิกบิลให้กูสองหมื่นห้า
นี่แหละคือ นั่นเลยเขียนโปรเจกต์ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเอางี้
เออ อันนี้ก็จะแบบเป็นเตาเผ
เอาแก๊ปเนี่ยมาติด
โอ้
าอะนะ
อาจจะบ่เฮ็ดก็ได้
ตั้งตั้งหัวถามว่า
แล้วก็จะมีแบบเป็น
เอาตู้เพื่ออะไร ไอ้แม่บ้านเขา
มันต้อง
ก็
ทำขนม
รถหรอก
มีแม่บ้านทำ
ไม่เอาไม่เอา
ทำขนมขนมเนี่ยขนมขนมขายอบขนมขายเนี่ย
อบขนมอบสมุนไพรอบ
ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะขายอะไรเงี้ย
ลูกประคบอบ ใบไม้แห้ง
ไอ้หัวเล็กคิดแล้วอ่าผมเอาตู้ได้ก่อน
อืม ไม่รู้จะทำยังไงอะให้บ้านสวยอะนะ
ทำขนมขนมขายเนี่ยเออ
มีน้ำหนักมันมีน้ำหนักในการอ้างอิง
โอเคได้เวลานอน
คนถ้าคนเคยกินมันก็ต้องมีแต่ทางหนีที่ได้เลยใช่
อ่ะเขาบอกว่าเอาตู้มาอบอบทำกระทง เอาหมูอบกระทง้
โอ วันที่หนึ่ง
ขายยังไง
แต่ถ้าเป็น
เริ่มขึ้น
ตัวนี่
บ้านอ่ะก็คือ
มันต้องหางบประมาณมา
โอ้ยยุงกัด ทุกคนงั้นเราขอเข้าไปในห้องแป๊บ
ทีนี้แล้วทางเขาดูแล้วไอ้
หนึ่งนะ
มันจะ แบบไหนถึงจะเอาตังค์ออกมาได้ไง
บ่ฮู้เด้อ
ถึงจะเอา
ทำไมคะ
เอาตังค์ออกมาได้
เข้าไปในห้องก่อนค่ะ
มานี่
ได้ก็
ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ
ทำอะไรก็ไม่รู้
โอเคมาต่อกัน อันนี้คือพยายามหาที่วางกล่องให้ได้ ฉันจะวางกล่องให้ได้ โอเค วางแบบนี้ก็แล้วกัน หาของตกแต่งบ้านค่ะ ยังไม่มามาซามาแล้วมาแล้วเรียกซา ซาซาเลย โอเค ตรงนี้ก็จะแบบ ตกแต่งนิดนึงอะนะ ทุกคนทำไมวางไม่ได้ ทำไม ทำไมฉันวางไม่ได้ ทำไมรอทำไมรออันนี้คือทำไมรอ ฉันงงจริงๆโอ้ลืมไปมันต้องอยู่ที่สไลด์ โอเค ได้ โอเค ดำลึกเข้ามาในน้ำแล้วก็ออกมาโผล่ตรงนี้เลย เราก็จะ นั้นนะคะ ตามสเต็ปเลยเนาะ ทุกคน ก็จะปลูก ก็จะใส่ทรายปกติลง ไปนะคะ ก็จะวางได้แล้วก็จะเอากระบองเพชรมาปลูก ตกแต่ง กระบองเพชรกระบองเพชรกระบองเพชร วางไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เออไม่เป็นไรหรอกถือว่าสวยๆ แบบนี้เป็นต้นไม้แห้ง นี่เขาจะเป็นพวกแรกนะ ทุกคน บ้านวันที่หนึ่ง แล้ว อันนี้เป็นหีบเก็บของนะคะ ก็ออกไปข้างนอกจ้า ทำไมถึงสร้างบ้านไว้กลางน้ำนะหรอ เพราะว่ามันอันนั้นดีไง แบบเวลาซอมบี้มาใช่ไหมมันจะแบบงูเผลอๆมันก็เดินตกน้ำอ่ะ นี่ได้ชูการ์เคนมา เชฟจะต้องปลูกบนทรายและมีน้ำใช่ไหม จะเอาชูการ์เคนมาปลูกเลยแหละ อืม อันนี้คือไม่ได้ใส่ซีดอะไรนะใส่แต่แมป ก็เขียนว่า step one วันเท่เนอะ อืม ชิฟ และก็เอาสไลด์มา สไลด์นะรอทราย จังทรายก็ออกมา ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ sugar cane ไปปลูกก็แล้วกัน เอาใบไม้แห้งมา อันนี้ปลูกได้ไหม เออทำแบบนี้ดีกว่า อันนี้เหมือนแบบ F โอเค จะทำเป็น ที่นั่งเล่น เนาะ อันแบบ ที่นั่งคุยกันอะนะ ทุกคนคงต้องเข้าใจอะไม่เข้าใจก็คุณไม่ใช่มนุษย์ละ โอเคบ้านก็จะประมาณนี้ ไม่เอาสิบวันละ เล่นเอาแบบ ง่ายๆพอทุกคน เราจะไม่เอาสิบวันเรา เปลี่ยนไอเดียตอนนี้ก็ได้เหรอมั้ง ไม่รู้ว่าอยากเปลี่ยน เล่นสิบวันมันจะใช้เวลานานเกินไปไง วันนี้พามาให้สร้างบ้านเปลี่ยนคอนเทนต์เปลี่ยนคอนเทนต์วันนี้มาสร้างบ้านกลางน้ำสร้างบ้านเพื่อ อยู่ นะ ชาร์ปดา sugar cane ทำเป็นอะไรได้บ้างอะ อือฮึ sugar cane ทำเป็นสารอู้อันนี้ทำเป็นกระดาษได้ sugar cane เราหมดแล้ว ไม่เป็นไรเสก sugar cane ไหม sugar cane ก็ทำเป็นแบบ อืม ได้น้ำตาลได้ที่เก็บของ ก็เก็บไปให้หมดสิคะรออะไร เก็บของนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องบายบายทุกคนไปด้วยนะคะ นี่ แบบมองๆหน่อย บายบายทุกคนด้วยนะคะ บายบาย บายบาย